สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอข้าวผัดไข่ครับ เมนูง่ายๆแต่อร่อยมาก เป็นอาหารจานด่วนเวลานึกอะไรไม่ออกครับ มีไข่ในตู้เย็น มีข้าวสวยเหลือๆก็หยิบจับมารวมกัน เตรียมข้าวสวยหนึ่งถ้วยครับ ใส่ผงปรุงรสซอสปรุงรสพริกไทยป่น ตั้งกระทะเปิดเตาเทน้ำมันพืชครับ ถ้ามีเนยก็ใส่ลงไปด้วยครับ ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ใส่แครอทหั่นละเอียด ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ผัดไปจนหอม ก็ใส่ไข่ลงไปครับ ขยี้ไข่ให้พอสุก จากนั้นก็ใส่ข้าวที่เราปรุงรสไว้ลงไป ผัดไปเรื่อยๆครับ พยายามขยี้ข้าวให้กระจายกัน จะได้รสชาติของเครื่องปรุงอย่างทั่วถึงครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนข้าวเริ่มเปลี่ยนสี เม็ดข้าวเริ่มกระโดดเด้งตามความร้อน ก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนิดหน่อย ก็ปิดเตา พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ